ต่อไปเรามาเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ หัวเทียน เช็คระยะ สี่หมื่น โลนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนหัวเทียนด้วย เพราะว่าในสมุดคู่มือเขาบอกแล้วว่าหัวเทียนเนี่ย มีอายุการใช้งานประมาณ สี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะ ก็จะเริ่มเสื่อมสภาพนะ ถึงมันจะไม่มีอาการอะไรก็ตามนะ เดี๋ยวเรา ถอด ถอดปลั๊กหัวเทียนก่อนเลยนะฮะ กดลงไปนะครับ แล้วก็ ดันถอยหลัง กดแล้วก็ดันถอยหลังนะครับ ทุกตัวเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมด ตรงนี้เราจะปลดออกมาเพื่อที่จะ ทำความสะอาดด้วยนะ ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ อืม อืม ผมภูมิใจนะครับที่ได้เป็นคนถอด พวกนี้เป็นคนแรกเอง ผม ค่อนข้างมั่นใจกว่า ถอดง่ายมากเลยครับ ดึงเบาๆก็หลุดละ ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็เรียงไว้ เนี่ยคือการที่เราได้ทำเองเนี่ย เราได้ inspection นะคือได้ตรวจสอบได้ว่าเออ มันมีน้ำมันเยิ้มที่เบ้าหัวเทียนไหมนะ เนี่ยถ้ามันมีน้ำมันเยิ้มเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วลักษณะคอย เป็นยังไงยังอยู่ดีหรือเปล่า inspect จากภายนอกได้นะ อ่ะหัวที่สี่มีสีแดงๆแล้วนะเนี่ยมีสีแดงๆแล้วเห็นไหม อ่ะหัวที่สี่มีสีแดงแล้วมีสีแดงแล้ว นี่เป็นสีขาวเหมาหรือสีแบบอ๋อเป็นสีแบบว่า ความร้อนนะไปอยู่บริเวณปลอกมันเนี่ย บางทีเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะทำ น้ำมันเครื่องไหลเยิ้มมาคาอยู่ที่เบ้าหัวเทียนนะ ซึมลงไป แต่หลักๆก็คือถ้าแต่ละเบ้าหัวเทียนเนี่ยแห้งสนิทดีนะ ไม่มีน้ำมัน พุ่งออกมาจากนี้เลยนะ นั่นคือรถยัง perfect ก็จริงๆแล้วมันก็ควรเป็นอย่างนั้นนะ เพราะรถใหม่รถ แค่สองปีวิ่ง สี่หมื่นโลเนี่ย มันจะไปมีอะไรมากกว่านั้น สมัยนี้เขาก็ทำฝา ครอบวาล์วมาเป็น ไม่ใช่โลหะละ เป็นพลาสติกละ พลาสติกหุ้มโลหะอีกที อันนี้ฝุ่นไม่ลงไปนะ เพราะเรายังไม่ได้ถอดหัวเทียนออกมา ถ้าเราถอดแล้วเรามันทำงี้ไม่ได้ เดี๋ยวฝุ่นลงไปใน เสื้อสูบ ห้องเผาไหม้ โอเค สะอาดเรียบร้อยนะ ให้ดู อ่า เห็นไหมฮะ อันนี้คือ นะ เบ้าหัวเทียนแต่ละหัวนะครับ นะ ต้องแห้งๆนะ อันนี้หัวที่สี่ที่ผมบอกว่ามันมีคราบแดงๆ น่าจะมีอยู่ที่ขอบมันเนี่ย ขอบมันคงจะมีอะไรหกลงไปหรือเปล่า ก็เลยไหม้เนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาถอดหัวเทียนกัน Suzuki Ertiga นะครับเขาให้บล็อกสำหรับถอดหัวเทียนมาด้วยนะครับ มันจะเป็นถุงเครื่องมืออยู่ ด้านหลัง นะพอดีเลย แต่ว่า จะเอาอะไรถอดล่ะ เขาให้บล็อกหัวเทียนมาแต่ว่า เขาให้มาแบบเนี้ย อันนี้คือด้านที่มีจุกยางนะ มันจะล็อกหัวเทียนแล้วดึงขึ้นมาได้พอดี เนี่ย แต่ว่า เอาอะไรขัน จริงๆแล้ว ผมว่าไอตัวประแจถอดล้อของมันเนี่ยที่ให้มาเนี่ย ที่อยู่ท้ายรถอะผมว่าสวมได้นะ นี่ได้จริงๆด้วยเห็นไหม เออเข้าท่า อืม ใช่ใช่ ถอดได้ครับ เอาประแจถอดล้อของเขาหมุนได้เลยนะฮะ จริงผมก็มีเครื่องมือนะแต่ เขาคงให้อุปกรณ์ฉุกเฉินมาเพียงพอครับ เนี่ย ก็คือเพียงพอที่จะแบบว่าถอดหัวเทียนเปลี่ยนเองได้นะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ถือว่าเป็นรถที่ โอเคเลยอ่ะ อ่ะ ออกมาแล้ว อ่ะดูสภาพนะครับ สภาพหัวเทียน อ่า สี่หมื่นโลนะครับ เป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูกับของใหม่ นี่ ของใหม่ ดูกันชัดๆนะ เขี้ยวของใหม่จะ จะแคบกว่าของเก่านะ ของเก่าเริ่มห่างขึ้นละเห็นไหม นี่เทียบกันใกล้ๆเลยนะ เห็นไหม ชัดเจนนะ ส่วนหัวเทียนเนี่ยก็เป็น เอ็น จี เค นะครับ เอ็น จี เค เบอร์ เค อาร์ หก เอ สิบ นะ เบอร์สิบ ของเดิมเบอร์อะไรเหมือนกันเลยนะครับ เค อาร์ หก เอ สิบ โอเค เวลาทำต้องระวังนะครับ อย่าให้อะไรลงไปหลังจากถอดหัวเทียนแล้วเชียวนะครับ อันนี้หัวที่สองนะครับ หัวที่สองก็ คือคือกันนะ หัวที่สาม นะ หัวที่สี่ ออกมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะขันหัวเทียนใหม่เข้าไปนะครับ สเปค torque นะครับ สเปคในการขันเนี่ย สิบเจ็ดจุดห้า นิวตันนะครับ นี่หัวเทียนใหม่ เดี๋ยวผมจะขันเข้าไป ขันด้วยมือก่อนนะครับ ขันด้วยมือก่อน โอเค ขันในมือแล้วนะครับ ผมจะใส่ เข้าไปครบทุกหัวก่อนนะแล้วขันทีเดียว โอเค ก่อนจะใส่ก็ดูด้วยนะครับว่าหัวเทียนในกล่องมันตรงเบอร์เปล่าบางทีก็อาจจะ เพื่อความชัวร์ครับ อะไรมันก็มีผิดพลาดได้ โรงงานผลิตก็มีผิดพลาดได้เหมือนกัน โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้ประแจปอนนะครับ สิบเจ็ด จุดห้า โอเค เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นิวตันนะ โอเค ขันเข้าไปนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นะฮะ นะฮะ ถ้าแน่นแล้ว มันจะดังแกรก นะ ควรจะมีนะครับประแจปอนนะ เพราะว่ามันจะได้ความแน่นที่เท่ากันพอดีเลยเห็นไหมพอมันแน่นแล้วมันจะล็อกเลยนะ นี่คือแน่นละ หันช้าๆนะไม่ต้องรีบ อ่าพอล็อกแล้วปุ๊บเราก็ดู นั่นแหละพอแน่นแล้วเนี่ยเราก็ย้ำไล่มาหัวหนึ่งใหม่อีกทีนะ โอเค หัวสอง หัวสาม อืมหัวสี่ อืมแน่ใจแล้วว่า torque ได้แน่นอน หลังจากนั้นเราก็ประกอบคอยจุดระเบิดนะครับคอยใครคอยมันนะครับ แต่จริงๆผมก็สลับได้นะ เพราะว่าหัวเทียนมันก็เปลี่ยนแล้ว เราก็ใส่เข้าไปเลยนะ โอเคเรียบร้อย นะฮะสี่หัวเรียบร้อยแล้วครับ พอดีเมื่อกี้โทรศัพท์แบตหมดนะมันร้อนจัดถ่ายไปชาร์จไป สตาร์ทเครื่องดูดินะ เครื่องเดินโคตรเงียบอ่ะ เครื่องเบามากอ่ะ ดูดิ โอเคครับเดี๋ยว เราไปเช็คน้ำมันเครื่องกันต่อครับรอเดี๋ยวให้เราให้น้ำมันไหลลงก่อนนะ step ต่อไปก็จะเป็นการถ่ายน้ำมันเกียร์นะ